วันนี้เราก็จะมาพูดถึงความร้อนแรงของ Zontes 368G นะครับ ก็ ต้องบอกกันตรงๆเลยนะครับว่ามันแบบโคตรว้าวของโคตรของโคตรว้าวจริงๆอ่ะ แล้วก็ มีแนวโน้มว่าจะมาเปิดตัวบ้านเราในช่วงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับในงาน Motor Expo นะครับก็ ยังไง บ้านเราได้ใช้แน่นอนนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่ข่าวโคมลอยนะครับก็มีหลายสื่อหลายสำนักออกมาการันตีแล้วนะครับ อีกข่าวหนึ่งที่ผม โอเคมากๆเลยก็คือการยืนยัน confirm นะครับของตัวรถรุ่นนี้นะที่เมืองนอกสเปค option เป็นยังไงมาเมืองไทยไม่มีการตัดออกเลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับผมต้องบอกเลยว่ารถรุ่นนี้มันเป็นอะไรที่โคตรของโคตรว้าวจริงๆอ่ะ ผมเองนี่แบบใจสั่นเลยนะคือแบบ มันให้ของมาดีเกินตัวมากๆนะครับผมบอกเลยว่าคู่ต่อสู้ในการตลาดของเขาเนี่ย ร้อนๆหนาวๆแน่นอนถ้า Zontes 368G มาเปิดตัวแล้วลงตลาดอย่างเป็นทางการผมเชื่อได้เลย ขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับเพื่อนๆหลายคนที่ไม่เคยศึกษา ไม่เคย รับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นนี้มารถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้มาก่อนเนี่ยก็อาจจะแบบเฮ้ย รถอะไรมันจะไปว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นแฟนคลับ <laughs> หรือเป็นแฟนของ Honda ตัวยงเลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าผมเผลอใจเลย ผมเผลอใจไปกับรถรุ่นนี้เลยนะครับตอน 350e กับ 350d มาเนี่ย ก็ยังแบบตุ้มๆต่อมๆนะ แต่พอเป็นตัวนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันสุดยอดและโคตรว้าวมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงสุดยอดความโคตรว้าวของมันให้ดูนะครับ ก็สเปคนะครับรายละเอียดเบื้องต้นของเครื่องยนต์นะครับก็จะมาเป็นเครื่องยนต์ขนาด 368 ซีซี ลูกสูบเดี่ยวระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับมีพละกำลังอยู่ที่38แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาทีนะครับให้แรงบิดอยู่ที่40 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาทีนะแล้วก็ให้ถังน้ำมันเนี่ยขนาดใหญ่มากเลยนะครับสายทิปเนี่ยน่าจะชอบนะครับ 17.5 ลิตรนะครับเติมทีเดียวนี่วิ่งกันไปยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ขนาดน้ำหนักของตัวรถเนี่ยไม่เกิน200กิโลนะครับ ขนาดน้ำหนักเขาจะอยู่ที่198กิโลกรัมเท่านั้นเอง นี่ก็คือความว้าวเบื้องต้นนะครับก็คือชื่อรุ่นเขามาบอกว่า 368G ให้ CC มาเท่านั้นจริงๆเลยครับไม่มีน้อยกว่าไม่มีมากกว่าพอดีเป๊ะนะครับ แล้วความว้าวของเขาเนี่ยมันไม่ได้สุดแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เรียงไปทีละช็อตทีละช็อต ผมจะมาป้ายยาเพื่อนๆทุกคนไปพร้อมกันกับผมนะครับนะ อันดับแรกเลยนะครับ ผมบอกว่าเขามาเบียดนะครับ คู่แข่งทางการตลาดของเขาก็คือ Honda ADV 350 ก็คือเขาให้วงล้อซี่ลวดมีแบบ tubeless นะครับมาด้วยนะครับ วงล้อซี่ลวดเนี่ยถ้าเรามองกันผิวเผินหน้าตามันคล้ายคลึงกับ รถ XADV 750 เลยนะครับ ที่เป็นล้อซี่ลวดแบบนี้นะครับ มันก็แบบให้มิติไปทางนั้นเลยอะแล้วดูนะทรวดทรงองค์เอวเขานะครับ แล้วมิติตัวรถกับสเกลรถนี่ไม่หนีทางนู้นเลยนะครับสำหรับคนที่เขย่งไม่ถึง XADV 750 ผมว่าต้องมามองตัวนี้แน่นอนนะครับ วงล้อหน้าเนี่ยนะครับเป็นขนาด 17 นิ้ว และล้อหลังขนาด 14 นิ้ว แถมโช้คอัพหน้าเป็นแบบ upside down มาให้เลยนะครับ โช้คอัพหลังคู่แบบมี sub tank อีกนะครับ โอ้โห มันอะไรจะขนาดนั้นนะครับ ทั้งโช้คหน้าทั้งโช้คหลังนี่แทบไม่ต้องทำอะไรแล้ว แล้วความว้าวอีกความว้าวหนึ่งก็คือ ติดตั้ง crash bar มาจากโรงงาน เพื่อนๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องเลงเลยว่ามันจะเบี้ยวนะครับ ว่าจะข้างขวาชิดข้างซ้ายห่าง crash bar มาจากโรงงานถ้าไม่ตรงมันไม่มีที่ไหนตรงแล้วครับ ผมจะบอกตรงนี้ว่ามันว้าวตรงนี้อีกหนึ่งช็อตนะครับ แล้วก็ไฟสปอตไลท์ LED ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะครับ ให้ลำแสงสีส้มลำแสงสีขาวแถมมีระบบแบบไฟกระพริบให้ด้วย โอ้โห มันอะไรจะครบเครื่องขนาดนั้นนะเจอเข้าไป 2 ตัวนี้นี่ก็แบบโอ้โหว้าวไม่รู้จะว้าวยังไงแล้วใช่ไหมครับ ยังไม่จบนะฮะ ซุ้มล้อหน้านะครับ มีการออกแบบที่ติดตั้งไฟนะครับ เพื่อส่องข้างตัวรถทั้งซ้ายและขวาด้วยนะคือช่วยให้เรามองเห็นทั้งด้านหน้าและซ้ายและขวาในระยะใกล้เนี่ย คือให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในเวลาที่เราใช้รถในยามค่ำคืนนะครับ แถมนะครับ เราไปวิ่งในทางวิบากในทางขรุขระมีที่พักเท้าเสริมสำหรับผู้ขับขี่นะครับ เป็นที่พักเท้าไว้สำหรับยืนขี่นั่นแหละครับนะครับ มีเสริมให้ด้วยนะ ธรรมดาที่ไหนนะ หน้าจอ TFT ก็จริงผมบอกเลยนะครับ เป็นหน้าจอที่โคตรใหญ่ ใหญ่ขนาดไหนครับ 8 นิ้ว โอ้โห คาร์ดใหญ่ๆเนี่ย 750 cc เนี่ยให้มา 5 นิ้วเนี่ยอายไหมครับ อายไหม เจอตัวนี้เข้าไปลดราคาผมการันตีนะครับ เขาบอกมาแล้วลดตัวนี้ไม่ถึง 200,000 ลดไม่ถึง 200,000 ให้หน้าจอ TFT มาขนาด 8 นิ้ว โอ้โห ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเทอนะครับ คือไม่มีกั๊กผมชอบตรงนี้แหละ คือไม่มีกั๊กนะครับ นะ มันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันดีจริงๆอ่ะมันดีจนต้องจะไปเอาแล้วเนี่ยผมเป็นแอดมินของ YouTube อันเนี้ยผมจะเองเนี่ยผมก็จะไปเอาแล้วเนี่ยผมเนี่ยรองานมาแล้วเดี๋ยว ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมคงได้ขี่มันแน่นอนนะครับแล้วโหมดการขับขี่นะครับก็มี2โหมดนะครับเป็นแบบสปอร์ตนะก็เป็นแบบปกตินะครับนะให้เราเลือกนะให้เราเลือกใช้นะถ้า safe safe หน่อยก็ใช้เป็นแบบปกติไปถ้าอยากจะแรงอยากจะอะไรก็คือกดเป็นโหมดสปอร์ตไปนะครับ นะชิวหน้าเป็นแบบปรับระดับได้ผมชอบชิวหน้าที่ไม่ใช่แบบไฟฟ้าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบ Forza 350 นะมันคนใช้ Forza จะรู้ว่าเวลาเจอลมแรงๆอ่ะมันจะสั่นและก็คือแต่ถ้าเป็นชิวหน้าแบบ ADV เนี่ยมันจะนิ่ง ไม่มีแกปไม่มีการขยับไม่มีการสั่นเลยนะครับอันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลย ท่อไอเสียนะครับก็เป็นท่อไอเสียทรงยกสูงนะครับพร้อมสำหรับลุยน้ำลุยอะไรได้ประมาณหนึ่ง นะ ที่ผมไล่เรียงมาเนี่ยก็คงยังไม่หมดผมเชื่อว่ายังมีบางช่องบางเพจที่นำเสนอสเปคข้อมูลของตัว 368G เนี่ย ดึงมาได้สุดมากกว่าผมอีกนะครับคือมันเป็นรถที่ขนลุกจริงๆอ่ะผมไม่เคยเจออะไรที่ให้สเปคออปชั่นมาแบบมากขนาดนี้แล้วราคาเนี่ย เขาก็ค่อนข้างจะการันตีมาแล้วว่าไม่เกิน 200,000 แล้วไม่มีการตัดอ้อเห็นไหมผมลืมไป1จุด กล้องหน้าและกล้องหลังมีมาให้นะครับไม่มีการตัดออกด้วยผมบอกได้เลยถ้าข่าวที่ได้รับมาเป็นความจริงนะครับตลาดแตก นะตลาดแตกขึ้นคุณขึ้นยืนเป็น number one ของสาย ADV ไปเลยอ่ะผมการันตีได้เลยถ้าให้มาขนาดนี้นะเสริมความปลอดภัยขนาดนี้ให้ของครบๆขนาดนี้นี่ยังไม่พูดถึงดิสหน้าที่เป็น Radial Mount ด้วยนะครับนะคือโอ้โห ไล่เรียงมันไม่จบจริงๆอ่ะมันเยอะนะ เบาะนะแถบแต่งมาให้แล้วนะครับเป็นเบาะที่แบบทรงแต่งบ้านเราอ่ะนะก็อีกหนึ่งแล้วอ่ะเนี่ยและ U-Box นี่ขนาดใหญ่อีกนะคือถ้าจะให้มองทุกจุดเนี่ยมันดีแทบทุกจุดเลยนะเพื่อนๆที่เสพข่าวเกี่ยวกับเจ้า Zontes 368G เนี่ยคงจะรู้นะครับว่ามันดีขนาดไหนและดียังไงนะ คลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็ มารายงานแบบไวๆเลยนะครับรู้ข่าวมาก็จัดให้เพื่อนๆเลยผมบอกเลยว่าตัวผมขณะรายงานเองนี่ก็แบบนะสั่นๆร้อนๆหนาวๆนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงไม่มีอะไรผิดพลาดผมจะนำรถตัวจริงนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆชมอีกทีเมื่อได้รถมาแล้วนะครับนะ เดี๋ยวยังไงเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ผมก็ได้ประมาณนี้นะเดี๋ยว รองานเปิดตัวของรถมาก่อนผมอาจจะไปถ่ายที่งาน Motor Expo ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเล็กๆนะครับสำหรับการรีวิวมอเตอร์ไซค์ไว้ด้วยนะครับก็เป็นช่องน้องใหม่นะครับ ข้อมูลอะไรผิดพลาดขออภัยไว้นะตรงนี้นะครับผมมาแบบด่วนเร็วและด่วนไวอาจจะไม่มีอะไรถูกต้องทั้งหมดหรือผิดพลาดก็ขออภัยไปด้วยนะครับแต่นี่ผมก็กองมาหลายรอบแล้วนะครับนะเดี๋ยวยังไงมาเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอีกใหม่นะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ